หนังนะครับ หนังสังเคราะห์แบบพรีเมียม ตัดด้วย Racing Red นะครับ เป็นด้ายสีแดงแบบนี้เป็นสำหรับฟังก์ชันต่อมานะครับของเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นั่นก็คือระบบช่วยจอดอัจฉริยะ สองจุดศูนย์ นั่นเองครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ford วี พี เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด ครับสำหรับ อี พี นี้เดินทางมาจนถึง อี พี ที่ เก้า แล้วนะครับ ที่ผมจะพามาเรียนรู้เจาะลึกและทำความรู้จักไปกับฟังก์ชันเด็ดใน Ford NextGenRanger Stormtrak ครับสำหรับ อี พี นี้ครับผมจะมาพูดในเรื่องของหัวเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะครับ ซึ่งเป็นเกียร์อัจฉริยะที่ได้ถูกติดตั้งใน NextGenRanger Stormtrak ครับ จะมีข้อดีเป็นอย่างไร มีดีไซน์เป็นแบบไหนและใช้งานยังไงบ้าง ผมจะพาไปชมกันครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะพามาทำความรู้จักไปกับเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะครับ ซึ่งตัวนี้ได้ถูกติดตั้งใน NextGenRanger Stormtrak นะครับ สำหรับดีไซน์เนี่ยเขาจะมีความ เล็กแบบนี้เลยนะครับ พอดีมือแล้วก็ให้ความ luxury นะครับ เพราะว่ารุ่นที่มีเกียร์ไฟฟ้า e-shifter ก็จะเป็นรถระดับพรีเมียมนะครับ สำหรับดีไซน์ด้านหัวเกียร์เนี่ยเขาจะมีตัวบอกตำแหน่งเกียร์นะครับอ่าก็จะมีไฟบอกตำแหน่งเกียร์ จะมีเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N แล้วก็เกียร์ D นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ หัวเกียร์เขาจะหุ้มด้วยหนังระดับพรีเมียมเลย แล้วก็บุด้วยหนังนะครับ หนังสังเคราะห์แบบพรีเมียม ตัดด้วย Racing Red นะครับ เป็นด้ายสีแดงแบบนี้ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ NextGenRanger Stormtrak ครับ มาดูฟังก์ชันของเขากันบ้างนะครับสำหรับฟังก์ชันเนี่ยเขาก็จะมีปุ่มสำหรับปลดล็อกหัวเกียร์บริเวณของด้านหน้าเกียร์นะครับ ซึ่งลักษณะการจับก็จับได้สองแบบนะครับ จะจับไปทั้งอันเลยแล้วก็บีบด้วยนิ้วชี้นะครับ ก็ได้หรือว่าจับด้านข้างแล้วกดด้วยนิ้วชี้แบบนี้ก็ได้นะครับ สำหรับด้านข้างเนี่ยก็จะมีปุ่มอยู่อีกสามปุ่มนะครับ ปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่ม M ปุ่ม M ก็ไว้สำหรับเรา shift เกียร์เองนะครับ หรือว่าเลือกเป็นเกียร์ manual นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีปุ่มบวกและก็ลบไว้สำหรับเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำงานอย่างไรบ้างครับ สำหรับฟังก์ชันต่อมานะครับ นั่นก็คือฟังก์ชันการจอดเกียร์ว่างชั่วคราว ในกรณีที่เราต้องการจอดในพื้นที่ฉุกเฉินนะครับ และผู้อื่นสามารถเข็นรถเราได้นะครับ เราก็สามารถมาจอดรถแบบเกียร์ว่างได้ โดยวิธีการใช้งานนะครับ ให้เข้ามาที่เกียร์ N ครับ สมมุติว่าเราจอดรถเรียบร้อยนะครับ ให้เข้ามาที่เกียร์ N หลังจากนั้นนะครับ ก็กดปุ่ม M นะครับ บริเวณข้างเกียร์ กดหนึ่งครั้ง หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะบอกว่าเปิดใช้งานโหมดเกียร์ว่าง สามสิบ นาทีแล้ว หลังจากนั้นเราก็ดับเครื่องได้เลยครับ ทีนี้คนอื่นก็สามารถเข็นรถเราได้ง่ายๆเลยครับ ส่วนต่อมาครับ ปุ่มด้านข้างก็จะเป็นปุ่ม M นะครับ หรือว่าการเลือกเกียร์แบบแมนนวลนะครับ ถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านก็คือเกียร์ธรรมดานั่นเองครับ โดยการใช้งานก็คือกดไปหนึ่งครั้งนะครับ ปุ๊บ หน้าปัดก็จะขึ้นว่าเกียร์ เอ็ม หนึ่ง นะครับ เอ็ม หนึ่ง ก็คือเกียร์หนึ่งนั่นเอง โดยเกียร์รุ่นนี้นะครับ Next Gen Ranger Stormtrak ก็จะมีเกียร์ทั้งหมด สิบ สปีดด้วยกันนะครับ หากเราต้องการที่จะเพิ่มเกียร์ลดเกียร์เราก็สามารถมากดปุ่มบวกลบบริเวณข้างๆได้ โดยการใช้นิ้วโป้งนั่นเองนะครับ กดบวกแล้วก็ลดเกียร์นะครับ ตามรอบเครื่องที่เหมาะสมนั่นเองครับสำหรับฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันในการ limit เกียร์นะครับ หรือว่าการจำกัดเกียร์ โดยสำหรับฟังก์ชันนี้นะครับ ผู้ขับขี่ต้องเลือกมาที่เกียร์ D นะครับ เกียร์เดินหน้านั่นเองครับ และก็มากดที่ปุ่มบวกหนึ่งครั้งนะครับ ตัวหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะโชว์มาทั้งหมด สิบ เกียร์ด้วยกัน โดยสีส้มก็จะเป็นเกียร์ที่เราอยู่ณปัจจุบันนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะจำกัดเกียร์ของตัวรถในกรณีที่เราขับขี่ทางลาดชันนะครับ หรือว่าในกรณีที่เรากำลังขับลงเขาอยู่ ป้ายข้างทางบอกว่าให้ใช้เกียร์ต่ำนะครับ วิธีนี้เราสามารถมาจำกัดเกียร์ได้ โดยปกติรถจะมีทั้งหมด สิบ เกียร์ เราสามารถจำกัดมาให้เหลือกี่เกียร์ก็ได้ ตัวอย่างเช่น ทางด้านหน้ามันชันมากๆนะครับ ป้ายข้างทางแจ้งเตือนว่าให้ใช้เกียร์ต่ำนะครับ เราประเมินสถานการณ์แล้วว่ามันชันมากจริงๆ ก็ให้ผู้ขับขี่มาจำกัดเกียร์ครับ โดยปกติมี สิบ เกียร์ เราบอกว่าทางนี้เราจะใช้ ห้า เกียร์นะครับ ผู้ขับขี่ก็ทำหน้าที่กดปุ่มลบมานะครับ และสังเกตที่หน้าจอนะครับ ว่าเกียร์ของเรามันจะเหลือแค่ ห้า เกียร์ ก็คือมีตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เพราะนั้นสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงเลยก็คือรถของเราจะสามารถวิ่งได้แค่ ห้า เกียร์เท่านั้น เกียร์ หก เกียร์ เจ็ด เกียร์ แปด เกียร์ เก้า เกียร์ สิบ ก็จะหายไปนั่นเองครับ ส่วนตัวนี้จะช่วยให้รถมี Engine Brake หรือการเบรกเครื่องยนต์ในการชะลอความเร็วขณะลงเขานั่นเองครับ เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดให้กับผู้ใช้รถอีกด้วยครับสำหรับฟังก์ชันต่อมานะครับของเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นั่นก็คือระบบช่วยจอดอัจฉริยะ สองจุดศูนย์ นั่นเองครับ มีการทำงานเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ วิธีการจอดเข้าซองอัตโนมัติ Parking Assist สองจุดศูนย์ ของ Raptor ครับ ไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นครับเราก็ต้องหาที่จอดรถก่อนนะครับ เมื่อเราเจอช่องจอดรถแล้วใช่ไหมครับ เราก็ระวังซ้ายระวังขวาหลังจากนั้นครับ ให้เรามากดปุ่มตัว P นะครับ กดปุ่มตัว P แบบนี้ปุ๊บ แล้วก็มาเลือกคำว่าระบบช่วยจอด หลังจากนั้นครับให้เราเลือกโหมดการจอดแบบจอดเข้าซองนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะจอดข้างขวาเหมือนที่ผมกำลังสาธิตก็ให้ตบไฟเลี้ยวข้างขวาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ขับรถสแกนช่องจอดไป เดี๋ยวเราจะจอดระหว่าง Everest กับ เอ็กซ์ แอล ที คันนี้ครับ เราก็สแกนไปเรื่อยๆ ให้รถเขาสแกนหาช่องจอดครับว่ามันเข้าได้หรือไม่นะครับ อ่า เขาบอกว่าพบที่จอดรถแล้วนะครับ ให้เราหยุดรถ หลังจากนั้นให้เราปล่อยมือจากพวงมาลัยนะครับ แล้วก็เข้าเกียร์ว่าง แล้วก็ทำตามเลย เมื่อเข้าเกียร์ว่างเสร็จแล้วเขาบอกว่าให้จด ให้กดตัว P ค้างไว้แล้วก็กดตาม เดี๋ยวทุกท่านดูนะครับ ขั้นตอนนี้ครับให้เราคอยระแวดระวังนะครับ ทางซ้ายและทางขวาครับ เผื่อมีเพื่อนร่วมทางที่ขับรถมาด้วยความเร็วเราจะได้ระวังได้ ขั้นตอนนี้ครับ เราต้องกดไว้ตลอด แต่ถ้าผู้ขับขี่กังวลว่าจะเฉี่ยวชนนะครับ รถข้างๆก็สามารถช่วยเขาเบรกได้นะครับ แบบนี้ครับ อ่า นี่เขาก็จะหมุนเองเห็นไหมครับ นี่มือเราไม่ได้ทำอะไรนะครับ แต่ก็คอยระวังซ้ายระวังขวานะครับ โอ้ มันอัจฉริยะมากๆครับทุกคน นะครับ มันจะหมุนเองเลยนะครับ ปึ๊บ ถ้ามันเร็วเกินไปแล้วเรากลัวเราก็สามารถช่วยเขาเบรกได้ นะครับ โอเค หลังจากเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เกียร์เขาก็จะปรับเองนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นธงหมากรุกว่าเสร็จสิ้นแล้ว แค่นี้ครับ ง่ายๆเลยครับ เราก็สามารถทำเองตามคลิปได้ง่ายๆที่บ้านเลยครับ นอกจากฟังก์ชันที่ได้ดูไปแล้วนะครับ และความ luxury ของเขา นอกจากนี้ครับ ในด้านของการบำรุงรักษานะครับ เราไม่ต้องคอยมากังวลว่าสายดึงเกียร์หรือสายแพเกียร์จะขาดนะครับ เพราะว่าเกียร์ไฟฟ้า e-shifter ตัวนี้เขาไม่มีสายดึงเกียร์หรือสายแพครับ เป็นลักษณะเหมือนสวิตช์ไฟฟ้าตัวหนึ่งเท่านั้นเองครับ ก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปในเรื่องนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหัวเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะครับ เกียร์อัจฉริยะใน NextGen Ranger Stormtrak ครับ หวังว่าใครที่ดูคลิปนี้นะครับ คงเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับ ที่จะเลือกใช้รถยนต์ Ford NextGen Ranger Stormtrak ครับ หรือสำหรับท่านที่ออกรถไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนำฟังก์ชันนะครับในคลิปนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยนะครับ ใน อี พี หน้าครับ ผมดลชนะสอนกาลวงศ์จะพาทุกท่านมาเจาะลึกฟังก์ชันอะไร หรือว่าชมเทคนิคอะไรดีๆ เกี่ยวกับการใช้รถยนต์ Ford ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง Ford วี พี เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ